กลับมากลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับที่ สถานีที่นี่แห่งนี้นะครับคือ NetStation นะครับก็คือเป็นช่องให้ความรู้ทั่วๆไปให้กับทุกๆท่านนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องในเรื่องของ ไฟฟ้าบ้างนะครับคอมพิวเตอร์บ้างนะครับจะเน้นอยู่ประมาณอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องอื่นจะไม่ค่อยเน้นอะไรเท่าไหร่ นะครับที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นปลั๊กพ่วงภาคสนามนะครับสิ่งที่วันนี้เนี่ยที่ผมจะมา บอกให้ทุกท่านทราบเลยก็คือการต่อปลั๊กพ่วงภาคสนามซึ่งปลั๊กพ่วงที่เราเห็นเราเห็นกันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายอัน นะครับเอ้ยไม่ใช่ที่มีอยู่สองตัวที่เป็นบล็อกอันนึง นะครับที่เป็นบล็อกอันนึงที่เราบล็อกที่เรายึดตาม ฝาผนังโดยทั่วไปและอีกอันนึงก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นที่เขาต่ออะไรครับต่อภาคสนามกัน นะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาต่อตัวนี้ให้ดูนะครับว่าวิธีการต่อปลั๊กทำยังไงอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับสายไฟ เฮ้ยปุ้ง อันนี้นะครับสายไฟ นะครับสองคือบล็อกปลั๊กอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับว่าวิธีการต่อนั้นต่อยังไงอันดับแรกเลยเราก็ปอก ก็ปอกสายไฟธรรมดาแบบนี้ก่อนนะครับปอกสายไฟเสร็จปุ๊บนะครับพอปอกสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะเฮ้ยอย่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้อันตรายดีนะที่ยังไม่ได้ต่อ อ่าสายไฟเข้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมต่อกันเลยนะครับ เอาไขควงขันออกเลยนะครับ ปั๊บ อันนี้ต่อง่ายครับอันนี้ต่อง่ายเอาไว้ใช้ภาคสนาม นะครับ ในยาถอดเมื่อเราถอดเมื่อเราแกะมาปุ๊บจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับดูนะครับ เราจะเอาสายไฟเข้าตรงตรงส่วนไหนล่ะ ตรงตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเงี้ยอ่ารูเล็กๆอยู่นะครับเราก็ นะครับเราก็อะไรครับ เอา เอาครีมนะครับครีมปากจิ้งจกบีบตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ให้เป็นทางนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือ ตัวที่จะต้องเอาสายไฟมาต่อเข้าทั้งสองเส้นถามว่าเส้นบวกเส้นลบอันไหนอันไหนก็ได้นะครับบวกลบอันไหนก็ได้ นะครับอันนี้ผม ปอกสายไฟไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็ลองจริงๆเอา สายไฟมันเท่ากันเนาะเราก็ลองวัดให้มันนั่นกันก่อนนะครับ นะครับก็ อ่าผมคลาย คลายประจุเฮ้ย คลายหัวน็อต นะครับ อันนี้ก็เข้านี่เลยนะครับ ครับพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราก็ เรื่องการไขนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ อืม นะครับหนึ่งอันแล้วต่อไปอันที่สองอันนี้นะครับสายนี้ก็มาใส่ในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมาถามผมว่าเอ๊ะขั้วบวกขั้วลบอันไหนอันไหนก็ได้นะครับ เข้ายากครับเข้ายาก ปึ๊บ ขันให้แน่นนะครับเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จัดระเบียบ อะไรให้ระเบียบสายไฟให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ นะจริงๆบางรุ่นอันนี้จะอยู่ตรงนี้ก็ได้อีกอันนึงก็อยู่ตรงเขาจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดมานะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ประกบ นะครับเอาน็อตประกบ นะพอประกบเสร็จปั๊บ เราก็ขันตรงนี้ให้มันให้มันแน่นนะครับ ขันฝาปิดให้มันแน่น อ่า นะครับเท่านี้เองนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อปลั๊กพ่วงภาคสนามก็มีเท่านี้นะครับนี่นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเทสดูนะครับว่ามีไฟไหมนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ผมก็เอาไขควงเช็คไฟนะครับหรือภาษาหรือเราทั่วไปเราเรียกว่า แลมป์นะครับลองเช็คดูนะครับ นะฮะไฟมันจะ ติดนะครับแต่เนี่ยมันเป็น ไฟมันอ่อนนะครับไขควงเก่านะเอาอะไรครับเอาสกอตเทปพันมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็ลองเช็คดูนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับไฟจะติดเล็กๆอันหนึ่งไฟมานะครับไฟมานะครับไฟมานะครับก็ เท่านี้นะครับเป็นอัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อปลั๊กพ่วงภาคสนามนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรติดตาม ชมนะครับที่ช่อง NetStation แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ